สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุณธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมกุณธิดาชวนกุล
อืมคือในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็คุยกันถึงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแอนก็ไปสะดุดคำว่า ยุติธรรมนะคือเวลาที่ศาลตัดสินเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องยุติ ถูกไหมคะก็คือจบ แล้วก็ผลที่ออกมาก็คือถือว่าเป็นธรรมแล้วแต่กลายเป็นว่าเหมือนที่ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายอะค่ะทุกวันนี้เนี่ย ยุติและ แต่มันไม่ยุติจริงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องของชั้นสิบสี่ศาลมีคำสั่งตัดตัดสินมาแบบนี้แต่กลายเป็นว่าเอาเข้าจริงเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวกรณีเรื่องของเขากระโดงทั้งศาลฎีกาศาลอุทธรณ์เพราะว่าไม่ได้มีการฎีกาต่อหรือศาลปกครองสูงสุดตั้งหลายศาลนะคะยุติแล้วเนี่ยแต่กลายเป็นว่าเอ้าก็ยังไม่ยังงงกันอยู่ว่าที่ตรงนี้มันใช่ที่ของของการรถไฟเหรออย่างเงี้ย
แปลว่าคดีเขากระดองยังอยู่ในกระดองอะ ยังทำอะไรไม่ได้เลยยังกลายเป็นเต่าต้วมเตี้ยมอยู่อะ
เนี่ยค่ะท่านอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะเนี่ย
แล้วแม้กระทั่งคดีอันพาย
อันพายเนี่ยก็ล่าสุดทางกรมอธิบดีอ่ะขออภัยคนที่เขามีหน้าที่ที่เซ็นเรื่องนี้คือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเซ็นและให้ที่เนี่ยเป็นกลับมาเป็นที่ธรณีสงฆ์ แล้ว อ่าแต่เขากระโดงเนี่ยยังอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยยังไม่ยอมเซ็น ให้เพิกถอน
ด้วยเหตุว่าอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นลูกน้องของ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ดินเขากระโดง อะไรทำนองนี้นะจริงๆก็คือว่า เขากระโดงเนี่ย เป็น เรื่องของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ในขณะที่กรณีที่ดินเขาอันพายเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องใช่
สนามกอล์ฟ เอาพายค่ะ
แปลกมากเลยนะ
ยังไงล่ะคะ
ที่ดินธรณีสงฆ์เนี่ยกลับกลายเป็นที่ดินสนามกอล์ฟ
อ่า เออ
ซึ่งอาตมาว่ามันไปคนละทางเลย สนามกอล์ฟก็ไปอีกทางหนึ่งที่ดินของธรณีสงฆ์ก็ไปอีกทางหนึ่ง
อืม
แล้วแปลกมากว่าทำไมที่ดินวัดเนี่ย จึงไปเป็นเรื่องเป็นราวกับกรณีของทุนนิยม อย่างชัดเจนนะนะ ได้ยินว่าตอนขาย
อืม
เวลานั้นเนี่ย ค่าที่ดินก็ไม่เท่าไหร่เองนี่เนาะเป็นหลักร้อยล้าน
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นหลักร้อยล้านทำไปทำมาทุกวันนี้ถ้าจะต้องจัดการเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ต้องใช้เงินหลักพันล้าน
เจ็ดพันเจ็ดร้อยล้าน
ประมาณเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน
ค่ะ
จะจึงจะ
ค่าแบบชดเชยค่าเสียหาย
นั่น
อะไรแบบนี้อืม
ซึ่งถ้าเอาเงินของรัฐไปจ่ายเนี่ย
ใช่
แสดงว่าจากประมาณหนึ่งร้อยล้านเนี่ย เงินของรัฐก็จะต้องเอาไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เจ็ดพัน กว่าล้าน
ค่ะ
ก็คือหมดไปประมาณนั่นแหละประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ล้านนะ ซึ่งอาตมาตั้งใจอาตมาแปลกใจมากเหลือเกินว่า เอ๊ะทำไมประเทศไทยจึงเป็นประเทศเทาได้ถึงขนาดนี้ ยายเนื่อม
มีจิตกุศลมากๆนะคะ
ที่บริจาคที่ดินนะนะ
ให้กับวัด
ให้กับวัด
แต่ว่าเผอิญอยู่คนละจังหวัดไงคะ ใช่ไหมคะ วัดธรรมิการามเนี่ยน่าจะอยู่ประจวบคีรีขันธ์ ส่วนที่ดินเนี่ยอยู่ที่ปทุมธานี นี่แหละ แล้วก็จำนวนเยอะไง
ตอนนี้
จำนวนแบบ เป็นร้อยไร่ใช่ไหมคะ
เรื่องของเรื่องจริงๆนะที่ดินวัดจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนี่อาตมาบอกกับเธอตรงๆนะ
อืม ค่ะ
อาตมาก็มีสภาพคล้ายๆกับวัดนั่นแหละ
อืม
เวลาใครบริจาคที่ดินมาทางอาตมาเนี่ยก็เหมือนกับบริจาคที่ดินถวายวัดเหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะ
บอกเธอให้ก็ได้ว่าปัจจุบันนี้อาตมามีคนมาบริจาคที่ดินยี่สิบแปลงเข้าไปแล้ว
อืม
ล่าสุดที่โพธารามจังหวัดราชบุรีเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวจะรอแปลงที่ยี่สิบเอ็ดได้ยินว่า คุณนายแอน คุณธิดาชวนคุณ <laughs>
<laughs>
เธอ เธอกำลังจะบริจาคเป็นแปลงที่ยี่สิบเอ็ดนะ เพื่อที่จะ บริหารจัดการในโครงการปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินนะนะ
โอ้ ตอนนี้เนี่ยมีแค่คอนโดแล้วก็กำลังจะถูกยึดเนี่ย <laughs>
<laughs> คือพูดตามความจริงนะ บริจาคให้วัดเนี่ยบริจาคได้เลยเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการกุศลอยู่แล้ว
อืมแต่ทีนี้ค่ะท่านอาจารย์ขอเรียนถามนิดนึง
นี่ เชิญ
ในฐานะที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้รับการบริจาคที่ดิน
ยี่สิบแปลง
มาถึง ยี่สิบ แปลงแล้วเนี่ย แต่ทีเนี้ยในกรณีของยายเนื่อมเนี่ยค่ะ สองแปลงนะคะ เอ่อ แปลงแรกเนี่ย เจ็ดร้อยสามสิบ ไร่ อีกแปลงเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ ทีนี้ที่แอนได้ยินมาเนี่ยเหมือนกับว่า
อืม
ทางวัด ไม่มีเงิน ไอ้ค่าภาษีหรือดูแลไม่ไหวหรืออะไรทำนองแนวๆประมาณนี้ค่ะ เลยต้องมีมูลนิธิ ขึ้นมา
เขาเรียกมูลนิธิมหามกุฏ
ใช่ แล้วก็เลยนำไปสู่การซื้อขายกันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
เอ่อ ตรงนี้ท่านจันมองยังไงในฐานะที่ก็รับ
คือคือ
มันมีการเสียภาษีมันอะไร
มีมีมี
เออ
อาตมาก็เพิ่งมีประสบการณ์เรื่องนี้
เออ ค่ะเล่า
เสียภาษีเนี่ยมีอยู่จริงนะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เออ เนี่ยอาตมากำลัง จัดการกับทางฝ่ายบ้านเมืองอยู่ ว่าเราอุตส่าห์รับมาปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินเนี่ย เขาไม่รู้สึกรู้สากับโครงการของเราเท่าไหร่นักหรอกเขาดูว่าเราเป็นพื้นที่ว่างเปล่าก็จะเก็บภาษี โหดๆนะนะ ว่างเปล่าที่ไหนแล้วมาเจ้าประคุณพระเจ้าประคุณนะ ฉันกำลังปลูกป่าแทนคุณแผ่นดิน ล่าสุดอาตมาก็เลยต้องไปประสานงานกับทางสำนักงานเขต ซึ่งอยู่ในพื้นที่ป่าอ่ะที่พูดนี้ก็คือเขตวัฒนา อาตมากริ้งไปยังผู้รับผิดชอบด้านการเก็บภาษีเลยเห็นยื่นเงินมาบอกต้องเก็บภาษีกับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนประมาณหลักหมื่นนะ
อืม
อาตมาบอกมันจะมากไปนะแม่เจ้าประคุณเนี่ย
อือฮึ
สุดท้ายอาตมาพาเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดเก็บภาษีเนี่ยไปดูเลยว่าเราทำอะไร ในที่สุดเขาไปเห็นป่าที่เขียวชอุ่มงดงามในพื้นที่ของเราอะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเอางั้นเดี๋ยวงวดต่อไปเนี่ยจะเก็บน้อยลงมากเลย
อืม
จะเก็บน้อยลงมากจะเก็บน้อยกว่าที่เคยเก็บ
ก็ยังเก็บอยู่ดี
ก็ ก็เก็บไปเลยไปล่ะก็ช่วยรัฐเนาะ
อืม
เราก็ไม่ได้หนีภาษีอยู่แล้วแต่ต้องเก็บสมเหตุสมผลสรุปก็คือว่าวัดเนี่ย จะต้องชี้แจง จะต้องทำพื้นที่ที่ได้รับมาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่เอาเป็นพื้นที่ทำธุรกิจแบบนี้ คุณไปทำเป็นสนามกอล์ฟเนี่ยโอ้โห อะไรได้
อืม
มันจะสักขนาดไหน
แต่อันนั้นก็คือเหมือนเขาขายไปแล้วไงคะ ทีนี้ผู้ซื้อจะเอาไปทำอะไรอะ ก็แล้วแต่เขาแล้วไหมอะคะ
นั่นน่ะสิ
อืม
พูดถึงขายเนี่ยอาตมาก็ยังจะบอกด้วยว่ามันก็ต้องคำนึงถึงการซื้อไปทำอะไรด้วย
อ๋อ
ถ้าเจตนารมณ์ของผู้บริจาคเดิมมานะ ตั้งใจที่จะบริจาคให้กับวัด
เขาก็เลยเอาเงินที่มีผู้ซื้อมาเนี่ย เอามาทำนุบำรุงวัดไงคะ <chuckles>
นั่นแหละแล้วจริงๆมันได้ขนาดไหนอย่างอย่างไรบ้างเปลี่ยนที่เป็นเงินนะนะ มันได้ขนาดไหนอย่างไรบ้างก็ในขณะที่ตัวสารตั้งต้นมันประมาณร้อยกว่าล้าน แล้วมันทำไมจนถึง เจ็ดพัน กว่าล้าน มันมีอะไรที่เป็นส่วนต่างกระโดดราคาขนาดนี้คุณคิดดูก็แล้วกัน
ก็ที่เนี่ยมันขึ้นทุก ๆ ปีถูกไหมคะ แล้วมันก็มีสิ่งปลูกสร้าง มีบ้านเรือน เพราะว่ามีบ้านจัดสรรด้วยนอกเหนือจากสนามกอล์ฟแล้วอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แหละอาตมาถึงได้บอกว่า เนี่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพออาตมาได้รับบริจาคที่ดินเนี่ยอาตมาจึงไม่เอาทำอะไรเป็นธุรกิจไง เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในสภาพของวัด พอเราอยู่ในสภาพของวัดเราก็ต้องทำหน้าที่ให้เป็นวัด ต้องทำให้เป็นอาราม แปลว่าทำให้น่ารื่นรมบอกคุณให้ก็ได้ว่าที่ดินบางแปลงที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าที่ดินติดกันเนี่ย คนบ้านติดกันเนี่ยมาขอซื้อนะ
อืม
อาตมาบอกว่าได้เดี๋ยวรออีกสักสามร้อยปี
<chuckles>
อีกสักสามร้อยปีพอพูดแบบนี้เนี่ยคนมาซื้อจะคิดยังไง มีความดำริอย่างไร
ก็แปลว่า แปลว่าไม่ขายใช่ไหมคะ?
ประมาณนั้นใช่ไหม คือเราไม่ได้ปฏิเสธนี่ว่าจะไม่ขาย บอกขอสักสามร้อยปีเพราะว่าเราตั้งใจจะปลูกป่าสามร้อยปี พูดแบบนี้ซอฟดีไหมเธอ
ซอฟต์ค่ะ
ซอฟเหรอ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่าวัดเนี่ย จะต้องเป็นพื้นที่แห่งความพอเพียง ถ้าวัดเนี่ย ขายพอหวังจะได้เงินมาเนี่ย แล้วมันมีผลต่อเนื่องทำให้เกิด แรงกระเพื่อมขนาดนี้ อาตมาว่าวัดก็มีส่วนผิดด้วย
อืม
พอวัดได้รับอะไรมาเนี่ยวัดจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องฉันเอามาแต่เงินอย่างเดียวอะส่วนที่จะงอกเงยอะไรมากไปกว่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่นอกเหนือความรับผิดชอบของฉันเนี่ย อาตมาคิดว่ายายเนื่อมจะดีใจมากถ้าที่ดินแปลงนี้เนี่ยสร้างเป็น สวนสาธารณะ สร้างเป็นป่าสร้างเป็นวัด สร้างเป็นพื้นที่สีเขียว เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยทรงเปลี่ยนสนามม้านางเลิ้งเป็น
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ แห่งนางเลิ้งตอนนี้เริ่มจะสวยขึ้นทุกวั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 นเลยเนาะ สวนสัตว์ที่เคยแออัดยัดเยียดเนี่ย
เขาดิน
ปัจจุบันนี้เปลี่ยนสภาพ เนาะ แล้วแม้กระทั่ง ลานพระบรมโซ ลานพระรูปทรงม้าเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยรถผ่านเจียวจาวเนี่ยปัจจุบันนี้ดูจะเป็นพื้นที่สงบสง่าเหมาะสมกับการกับการกลายเป็นบรมรานุ บรมราชานุสาวรีย์
ค่ะ
เป็นอย่างยิ่งอะไรอะไรก็ตามที่เรามองดูว่าไม่มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ย โปรดสังเกตดีๆนะ สนามม้านางเลิ้งเนี่ย พอไม่เป็นผลประโยชน์ทางสนามม้าเนี่ย ต่อไปจะเป็นปอดอย่างดีของกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
อาตมาโยงไปถึงที่ดินของยายเนื่อม ถ้าไม่ปล่อยให้เป็นพื้นที่ของเอกชนเนี่ยนะ เผลอๆอาจจะเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณดีๆอีกพื้นที่หนึ่ง
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าวัดเนี่ย จะดำรงสภาพเป็นวัด มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างเท่านั้นเอง
ค่ะ นมัสการค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ